มาซื้อโทรศัพท์ที่ โลตัสมาซื้อโทรศัพท์ที่โลตัส ให้บี ต่อกับบีกวา คนละอัน คนละถุง โอเค สวย มาซื้อของเล่นให้บีไทย ตาหรือยัง ห้ามลืมนะหลับตาไว้นะหลับตาไว้หลับตาไว้ เป็นต่อถือ
ห้ามลืมนะ
ห้ามลืมตาห้ามลืมตาเป็นต่อห้ามขี้โกง
แตงไทยแตงกวา
แตงไทยห้ามลืมตาแตงกวาจับเอ้ยแตงกวาจับ
ไม่ใช่
แตงไทยจับ
อะไรอ่ะ
แน่
อะไรอ่ะ
ลืมตาได้
สี่เหลี่ยม
ดีใจไหมดีใจไหม
ขอบคุณครับ
แตงกวาตอนที่แตงกวาไปพะเยาที่ไปงานบวชอะที่แบบว่าญาติๆให้เงินมา ได้แหละอันเนี้ยแม่เอาไปซื้อโทรศัพท์ให้แล้วของหนูครึ่งนึงแล้วก็แม่ช่วยออกครึ่งนึงโอเคไหม
ค่ะ
ขอบดีใจไหมลูก
ดีใจค่ะ
ดีใจ
ขอบคุณค่ะไหม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็แม่สมัครโซเชียลต่างๆไว้ให้เรียบร้อยแล้วเล่นได้เลย แต่ว่าต้องทำอะไรให้เรียบร้อยก่อนคะทำอะไรขอบคุณยังขอบคุณยัง
ล้างจาน ขอบคุณนะครับ
แตงไทยขอบคุณยัง ของแตงไทยเป็นสลามมีสีม่วงแล้วก็สีอะไรดูดิ
อันนั้น เหลือ
สีม่วงแล้วสีอะไร โอเคปะ
ว่าแล้วทำไมดู
เป็นต่อ นี่ เดี๋ยวให้ดูของพี่ต่อสี อย่าเพิ่งจับนะเดี๋ยวแม่จะบอกวิธีของพี่ต่อสีเงินอ่อนของพี่กวาสีชมพู โอเคแล้วเดี๋ยว ตรงนี้ปลดล็อกรู้กันอยู่แล้วแม่ตั้งหน้าจอให้ของพี่ต่อก็คือเป็นรูปพี่ต่อของพี่กวาก็คือเป็น
ลูกแตงกวา
รูปพี่กวาแล้วแม่สมัครโซเชียลให้หมดแล้วนะ
ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแม่เปิดให้ดู เอาของพี่ต่อก่อนนะ ของพี่ต่อ Facebook แม่สมัครให้พี่ต่ออยู่แล้วพี่ต่อมีเฟซอยู่แล้วก็คือใช้อันเดิมนะลูกนะ
ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้เป็นเฟซพี่ต่อก็คือเฟซเดิมนะลูกนะเพจเดิมก็คืออะไรเล่นเกมกับพ่อเกม
ครับ โซ่
Castle โอเคอันนี้ของพี่ต่อนะ
ครับ
ใช้เล่นเฟซนี้นะ
ครับ
โอเค อันนี้ก็คือเฟซนะ
ครับ
นี่ก็คือตรงนี้เข้าไปมันก็จะเป็นเนี่ยเกม Castle นะลูกนะเผื่อจะเอาไว้ดูคลิปหรือจะติดตามเพื่อนก็แล้วแต่
ครับ ครับ
ส่วนอันนี้ YouTube แม่สมัคร Gmail ให้ใหม่เรียบร้อยแล้วเพราะ Gmail อันเก่าอ่ะที่แม่เคยสมัครให้ตอนที่แม่ซื้อแท็บเล็ตให้จำได้ไหมที่แม่ซื้อแท็บเล็ตให้อ่ะจำได้ไหมที่ออคิดอ่ะ
อืมครับ
แท็บเล็ตอ่ะ แท็บเล็ตของแตงกวาสีขาวของพี่ต่อสีอะไร
สีดำครับ
แตงกวาจำได้ไหมแท็บเล็ตอ่ะ
จำได้
ของแตงกวาสีอะไร
ของหนูสีทองกับสีขาว
แต่ว่ามันพังแล้วเนาะ แล้ว Gmail วันนั้นแม่ก็จำไม่ได้แม่ก็เลยสมัครให้ใหม่อ่ะ นี่ YouTube ก็ใช้ Gmail
นันทวัฒน์ชัย
อันนี้นะนันทวัฒน์ชัยรัตน์ก็คือใช้ Gmail นี้ในการเล่น YouTube นะ
ครับ
นี่นะ
ครับ
โอเค เนี่ย เข้า YouTube ก็คือตรงนี้ มันก็เป็น Gmail ใหม่ที่แม่สมัครให้ใหม่นะคะลูก
ครับ
จะดูคลิปอะไรก็ไปกดติดตามกันเอง ส่วนนี้เป็น TikTok TikTok ของพี่ต่อไม่ต้องสมัครใหม่ เพราะว่าของพี่ต่อมีอันเดิมอยู่แล้ว
ครับ
แล้วที่แม่ยิง ad ให้ยอดติดตามก็เยอะแล้วอันเนี้ย
ครับ
หนูจะ cast เกมอะไรก็ลื่นไหลลื่นสบายเลย แป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง นี่อันนี้ก็จะเป็น TikTok พี่ต่อก็จะเป็นอันเดิมนะลูก ก็คือเล่นเกมกับพ่อเกม
ครับ คาสโต
ใช่ ก็คือเป็นอันเดิมนะลูกนะ
ครับ
แม่เข้าให้ดูหมดแล้วทั้ง Facebook ก็เป็นเกม Castle เล่นเกมกับพ่อ
ครับ
TikTok ก็เป็นเกม Castle
ครับ
แล้วก็ YouTube แม่ก็สมัคร Gmail ใหม่ให้ละ
ครับ
จะดูช่องอะไรก็ไปกดติดตามเอานะ
ครับ
ต้องกดเริ่มติดตามใหม่หมดเลยนะไอ้ที่กดติดตามไว้มันจะหายไปเพราะนี่มันเป็น
ครับ
Gmail ใหม่นะลูกนะ
ครับ
แล้วก็อันนี้เป็นไลน์ครอบครัวเรา แม่ดึงเข้ากลุ่มไว้แล้ว ถ้าจะโทรหาพ่อหาแม่ หาแตงกวาหาเพื่อนหาใครก็ได้หมด
ครับ
โอเค นี่เห็นไหมแม่ add ไลน์ไว้ให้หมดแล้วแม่สมัครให้หมดแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ อันนี้เป็นกลุ่มครอบครัวเรานะลูกนะ
ครับ
ก็จะมีแตงกวา เป็นต่อ พ่อแม่ อันนี้เป็นไลน์แตงกวานะลูก อันนี้เป็นไลน์แม่ อันนี้เป็นไลน์พ่อ
ทำไมไม่มี
แล้วหนูอยากจะ add เพื่อนใหม่ก็จะ add เพื่อนที่โรงเรียนก็ add เองนะ
ครับ
จะทักหาแม่กดอันไหน
เจ๊จะมองทหารเหรอครับ
แตงไทยยังเด็กอยู่ลูก จะทักหาแม่กดอันไหนลูก
นี้ครับ
แล้วของแตงกวาอันไหน
นี่ครับ
แล้วของพ่ออันไหน
นี่ครับ
ของพ่อโดโดดักใช่ แล้วถ้าจะทักครอบครัวอันไหน
บนสุดครับ
ถ้าทักอันนี้ก็คือทุกคนจะเห็นหมดเลยเพราะทุกคนอยู่ในกลุ่มโอเคไหม
ครับ
แต่ถ้าจะทักส่วนตัวก็อันนี้นะ โอเคนะ
ครับ
ทุกอย่าง login ให้หมดแล้ว ส่งมอบ
ขอบคุณค่ะ
จะโหลดอะไร เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทั้งสองคนเลย จะโหลดอะไรต้องทำไม
ต้องขออนุญาตพ่อแม่ก่อนครับ
จะโหลดอะไรต้องทำไมแตงกวา
ขออนุญาตพ่อแม่ก่อนค่ะ
ใช่ จะเข้า Play Store ไปโหลดเกม หรือจะโหลดแอปอะไรก็แล้วแต่ ไอ้ตั้มทำอะไรวะน่ะ
ข้าวเจ้าเป็นสีขาวแล้ว
มาต่อ มาต่อ
แตงโมตือ
บอกพ่อดูก่อนแม่ถ่ายคลิปอยู่
พ่อบอกว่าแตงโมตือ
แป๊บนึงแม่ถ่ายคลิปไม่เสร็จ จะเข้าคลิปดู เอ้ยไม่ใช่พูดถึงไหนแล้ว ลืม อ๋อ จะโหลดอะไรอ่ะ ใน Play Store อ่ะ โหลดได้หมดเลย แต่ต้องมาทำไมก่อน
ขออนุญาตพ่อแม่ครับ
ขออนุญาตพ่อแม่ค่ะ
ใช่ เพราะว่าบางแอปมันเสียตังค์ บางแอปมันมีไวรัส บางแอปมันดูดข้อมูล เพราะฉะนั้นจะโหลดอะไรต้องเอามาให้พ่อกับแม่ช่วยตรวจสอบช่วยดูก่อนนะลูกนะ
ครับ
แล้วก็อีกเรื่องนึงก่อนเล่นโทรศัพท์ต้องทำไมลูก
ล้างมือก่อนครับ
ก่อนค่ะ
เพราะว่าถ้ามือเหนียวๆมาเล่นโทรศัพท์มันก็เปื้อนเปื้อนแล้วมันก็เล่นไม่ลื่นมันก็ ไม่โอเคนะลูกนะ
ครับ
ต้องรักษาความสะอาดด้วย
ครับ
แล้วก็เวลาเล่นเสร็จต้องทำไม
ต้องต้องเก็บไว้เป็น
ต้อง ต้องเก็บไว้เป็นที่ด้วยครับ
ที่ชาร์จแบต
เพราะปกติพวกเองเล่นเสร็จแล้วก็วางกระจัดกระจายแล้วเวลาแม่เดินเห็นโทรศัพท์วางกระจัดกระจายตรงพื้นไม่เก็บกันเลยต่อไปนี้ไม่เอาแบบนั้นแล้วเวลาเล่นเราต้องทำไมลูก
เราต้องเก็บไว้เป็นที่ครับ
ต้องเก็บค่ะ
ใช่ต่อไปนี้แป๊บนึงเธอต่อแป๊บนึงเดี๋ยวถ่ายคลิปแป๊บเดียวต่อเวลาเล่นต้องเก็บให้เป็นที่เป็นทางถ้าเล่นเสร็จแล้วแบบว่า แล้วก็วางไว้แล้วก็แบบลืมเก็บอย่างนี้ได้ไหมลูก
ไม่ได้
เดี๋ยวมันจะหายแล้วเดี๋ยวมีคนเดินเหยียบแล้วมันก็จะพังถูกไหมลูก
ครับ ครับ
ต่อไปนี้เล่นเสร็จเราก็ต้องเก็บให้เป็นที่นะลูกนะ
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องรู้จักรักษาของนะครับ
ครับ
อ่ะมาต่อไปของแตงกวานะอ่ะแตงกวามาของแตงกวารูปโปรไฟล์แม่ก็ให้เป็นรูปแตงกวานะ
ค่ะ
แล้วก็ของแตงกวาไม่มี TikTok เนาะเพราะว่าแม่เคยทำ TikTok ให้ชื่อแตงกวาเต้นทะลุโลกอ่ะจำได้ไหม
จำได้
แต่ว่ามันโดนแบนไปแล้ว TikTok มันเคร่งครัดอ่ะมันไม่ให้เด็กเล่นถ้าสมมติมีเด็กอยู่ในคลิปเยอะๆอ่ะมันมาตรวจสอบแล้วไม่มีผู้ใหญ่มันจะแบนและในช่องนั้นอ่ะแม่พลาดไม่มีผู้ใหญ่เลยมีแต่แตงกวากับแตงไทยมีแต่เด็กมันก็เลยแบน ก็แม่ก็เลย โหลดช่องใหม่ให้นะลูกนะ
ค่ะ
อ่ะดูแม่ใส่รูป ของแตงกวา ไว้แล้วก็คือเพิ่งสมัครให้วันนี้เลย
ค่ะ
หนูจะไปติดตามใครก็ไปกดติดตามเอาเองเพราะว่ามันยังใหม่อยู่มันยังไม่ได้กดติดตามใคร เดี๋ยวแตงกวานี่นะลูก TikTok แตงกวาแม่เพิ่งสมัครให้นะ ก่อนจะอัพคลิปอะไรอย่าเพิ่งโพสต์ลงไปต้องเอามาให้แม่ดูก่อนช่วยดูก่อนว่ามันเหมาะสมหรือโอเคหรือเปล่าไม่ใช่ถ่ายคลิปแล้วอัพลงไปเองนะลูกนะ
ค่ะ
ถ้าอยากถ่ายต้องเอามาแบบให้แม่ดูก่อนตรวจสอบก่อนก่อนจะโพสต์นะอัพคลิปได้แต่ต้องทำไม เวลาถ่ายคลิปต้องทำไม
ต้องเอามาให้แม่ดูก่อนว่ามันเหมาะสมหรือเปล่า
แล้วค่อยโพสต์อันนี้เป็น TikTok แตงกวานะก็ไปติดตามแตงกวากันได้นะคะ นี่ได้ดู TikTok แล้วใช่ไหม ต่อไปเป็น แป๊บนึงขอ เคลียร์นี้ก่อน ต่อไปเป็น YouTube แม่สมัคร Gmail ให้ใหม่นะเพราะฉะนั้นอะไรที่หนูติดตามไว้มันจะไม่มีแล้วนะหนูต้องไปกดติดตามใหม่นะถ้าจะดูอะไรอ่ะมานี่
ค่ะ
YouTube ก็คือเป็น Gmail ใหม่หนูอ่ะ YouTube ได้แล้วนะลูกนะอันนี้แม่กดติดตามช่อง Pentor and 3Tang ไว้ให้แล้วส่วนหนูจะติดตามช่องไหนเพิ่มเติมก็ไปกดเอาอันนี้ก็คือเป็นเมลหนูเลยนะลูกนะนี่แม่สมัครเมลให้ใหม่เลยใหม่กิ๊บเลยโอเคไหม
ค่ะ
ผ่านไปแล้ว2อย่าง YouTube กับ TikTok นะ
ค่ะ
ต่อไป Facebook ก็คือแม่ให้ช่อง Pentor and 2 แตงในการเล่น เอ้ย and 3Tang ในการเล่น เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นช่อง Pentor and 3Tang ก็คือเป็นช่องของครอบครัวเรานะลูกนะ
ครับ
เวลาแตงกวาจะเข้ามาดูคลิป reel ใน เฟซบุ๊กอ่ะมันจะมี reel อ่ะเป็นช็อตสั้นๆอ่ะ ก็เข้ามาดูได้ เพราะว่าแม่นี่เห็นไหม เป็นรูป Pentor and 3Tang เห็นไหม รูปพวกเราอ่ะเห็นไหมเนี่ยถ้าแตงกวาจะเล่น Facebook ก็คือเล่นช่องนี้นะช่องครอบครัวนะโอเคแต่ส่วนของ Facebook ของพี่ต่อไม่ใช่ช่องครอบครัวนะของพี่ต่อเป็นช่องตัวเองเป็น เล่นเกมกับพ่อเกมแคสโซนะลูกนะ
ครับ
ส่วนของแตงกวาก็คือใช้ช่องครอบครัวเล่นได้เลย Facebook นะคุณลูกนะ
ค่ะ
โอเคแล้วก็ ต่อไปไลน์อันนี้แตงกวาไป add ย่าเล็ก add ปู่ add ย่าเพิ่มได้เลยนะ
ค่ะ
แล้วก็โทรหาปู่หาย่าได้เลยไม่ต้องไปยืมโทรศัพท์พ่อ นี่อะมาดูเดี๋ยวแม่จะสอนอันนี้เข้ามาในไลน์เรียบร้อยแล้ว อ่ะอันนี้เป็นไลน์กรุ๊ปก็คือไลน์กลุ่มครอบครัวก็จะมีทุกคนในครอบครัวอยู่ในนี้ถ้าหนูอยากให้ทุกคนรู้ทีเดียวก็ส่งในไลน์ครอบครัวเลยเป็นอะไรที่แบบต้องรู้ทุกคนแต่ถ้าอยากคุยกับแม่ก็ทักไลน์แม่อยากคุยกับพี่ต่อก็ทักไลน์พี่ต่ออยากคุยกับพ่อก็ทักไลน์พ่อแบบนี้นะ
ค่ะ
แล้วจะ add ไลน์เพื่อนเข้ามาก็แล้วแต่เอง โอเคไหม
ค่ะ
อ่ะอันไหนไลน์แม่ ชี้ไม่ต้องกด
อันนี้ค่ะ
อันไหนไลน์พี่ต่อ
อันนี้ค่ะ
อันไหนไลน์พ่อ
อันนี้
อันไหนไลน์กลุ่มครอบครัว
อันนี้ค่ะ
ไหนลองทักครอบครัวสิถ้าหนูทักครอบครัวทุกคนในครอบครัวก็จะเห็นหมดทั้งพ่อทั้งแม่โทรหาพ่อหนูก็เข้าไป เนี่ยของพ่อเข้าโทรหาพี่ต่อก็เข้าไปของพี่ต่อโทรหาแม่ก็เข้าไปของแม่ครอบครัวก็เอาไว้ส่งแบบข้อความเฉยๆดีกว่าไม่ต้องโทรหรอกถ้าสมมติหนูส่งข้อความมามันก็จะเด้งไปไลน์ทุกคนเลยส่งมาในครอบครัวมันจะเด้งไปไลน์ทุกคนแต่ถ้าส่งไปของแม่มันก็จะเด้งของแม่คนเดียวส่งของพ่อก็จะไปเด้งของพ่อคนเดียวเข้าใจไหม
ค่ะ
พี่ต่อเข้าใจไหมลูก
เข้าใจครับ
เข้าใจว่า
เข้าใจว่าถ้าอยากส่งให้ใครส่วนตัวให้ไปเข้าไลน์คนนั้นค่ะ
ใช่
แต่ถ้าอยากส่งอะไรที่อยากรู้ให้อยากรู้ทุกคนก็ให้ส่งในไลน์ครอบครัว
ใช่อย่างเช่น กับข้าวมาถึงแล้วนะทุกคนกินข้าวอะไรเงี้ยอยากให้รู้พร้อมกันทั้งครอบครัวอะไรก็ตามที่อยากให้รู้พร้อมกันทุกครอบครัวอย่างเช่นแม่หนูสอบได้ที่หนึ่งอยากให้รู้พร้อมกันทุกครอบครัวก็ส่งมาเลยอย่างเงี้ยโอเคไหม
ค่ะ
โอเค อ่ะแตงกวาสมมุติจะส่งไลน์ให้แม่ทำยังไง
กดไปที่ของแม่
ลองส่งสติกเกอร์ให้แม่ดิทำเป็นไหม ไหนลองส่งสติกเกอร์ให้แม่สิ โอเค อ่ะ
ส่งแล้ว
ว้าส่งมาให้แม่นี่ไงมันตะดึงของแม่ละ เวลาจะออกก็กดตรงนี้นะลูกนะ
ค่ะ
อ่ะแตงกวาเข้าใจว่าอะไร
ไหนอะ
ไลน์กลุ่มคืออะไร
ไลน์กลุ่มคือ ถ้าพิมพ์ไปอย่างหนึ่งก็จะส่งให้ทุกคนเลย
ไลน์กลุ่มคือส่งให้ทุกคน แล้วอันนี้พวกนี้คือไลน์อะไร
พวกนี้ไลน์ส่วนตัวถ้าพิมพ์ไปให้แม่ ก็จะเด้งไปให้แม่คนเดียวค่ะ
คนเดียวใช่ถ้าเป็นไลน์กลุ่มคือทุกคนทำไม
มันจะเด้งไปให้ทุกคน
ใช่ ถ้าเป็นไลน์กลุ่มคือทุกคน แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ย เป็นชื่อใครชื่อมันก็คือไลน์ส่วนตัวเด้งเฉพาะคนนั้น โอเคไหม
ค่ะ
เอาไว้โทรหาพ่อหาแม่เวลาจะ คืออยากคุยอะไรกับพ่อกับแม่ก็พิมพ์มา คิดถึงก็พิมพ์มา หรือมีเรื่องด่วนอะไรก็พิมพ์มา หรือไม่งั้นก็โทรไลน์มาได้เลย โอเคไหม
ค่ะ
โอเคปะเล่นได้ตามอัธยาศัย
ค่ะ
เล่นอะไรคะ คุณไทยเขาเล่นสลามไม่สนใจอะไร ส่วนพี่ต่อโหลดเกมใหม่มาแล้วกำลังนั่งเล่นโทรศัพท์ใหม่ ส่วนพี่กวานั่งดูติ๊กสต็อกตักติ๊กตักตักตักติ๊กตักตักตักติ๊ก